สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีรีเซ็ตเครื่องนะครับหรือคืนค่าโรงงานนะครับของ Speeder SP IX ห้า นะครับเป็นตัวนี้นะครับเครื่องแดงนะครับ ตัวนี้เป็นใหม่ล่าสุดนะครับรองรับหนึ่งร้อยหกสิบช่องนะครับ Speeder SP IX ห้า Plus นะครับตัวนี้นะครับวิธีรีเซ็ตเครื่องอ่ามันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามารีเซ็ตเครื่องพร้อมกันครับเปิดเครื่องขึ้นมาครับเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ปึ๊บ อ่านะครับ อ่าอันนี้หนึ่งร้อยหกสิบช่องนะครับตัวนี้นะครับอ่าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเรารีเซ็ตเสร็จนะครับมันก็จะคืนค่าโรงงานนะครับความถี่นี้นะครับ ช่องหนึ่งหกศูนย์มันก็จะเป็นสองสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็คือ เริ่มค่าโรงงานใหม่นะครับ วิธีรีเซ็ตเครื่องนะครับให้กดปุ่ม F นะครับปุ่มเดียวแช่ไว้นะครับทำพร้อมกันนะครับปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่องก่อน สังเกตนะครับตัวนี้มันหนึ่งร้อยหกสิบช่องนะครับเนี่ยครับ ถ้ารีเซ็ตเสร็จมันก็จะเป็นสองสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับอันนี้สองสี่หกเก้าแปดเจ็ดห้านะครับ ปิดเครื่องครับปุ๊บเพื่อจะทำการรีเซ็ต หรือคืนค่าโรงงานนะครับ วิธีรีเซ็ตนะครับให้กดปุ่ม F ตัวนี้นะครับกดแน่นๆนะครับกดแน่นๆแช่ไว้นะครับกดแช่ไว้ แล้วก็เปิดเครื่องครับปุ๊บ อ่ามันจะขึ้น all reset แล้วก็ปล่อยมือนะครับ ทีนี้ให้กด F หนึ่งทีครับปุ๊บอ่า มันถามว่าจะรีเซ็ตไหมนะครับอ้าวเราตอบกด F เลยครับปุ๊บอ่ารีเซ็ตอ่าเห็นไหมครับมันบอกให้รอสักครู่นะครับมันกำลังคืนค่าโรงงานอ่านี่ครับ อันนี้เป็นการรีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้มันจะเป็นอ่าสองสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ พอรีเซ็ตเสร็จนะครับทีนี้อ่าเราก็มาเข้าช่อง mem อ่าอันนี้บอกก่อนนะข้อดีอย่างก็คือว่าพอรีเซ็ตเสร็จ อ่าความถี่ไม่หายนะครับความถี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไอ้ที่เราทำผิดไปนะครับทำไม่ถูกต้องหรือกดอะไรผิดไปอย่างเงี้ยครับมันก็จะคืนค่าโรงงานนะครับเหมือนกับอ่าออก มาจากห้างใหม่ๆนะครับอ่ะทีนี้พอรีเซ็ตเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราจะกลับเข้าช่อง memory นะครับวิธีกลับเข้าช่อง memory นะครับให้กด V ทับ M หนึ่งทีนะครับเนี่ยครับกด V ทับ M หนึ่งทีนะครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับมันจะเริ่มช่องที่หนึ่งเห็นไหมครับเราก็ไล่ไปสองเนี่ยครับสาม สี่ ห้าเห็นไหมครับ อ่านะครับ มันจะอ่าช่อง memory มันไม่หายนะครับมันก็ยังอยู่นะครับเนี่ยครับหนึ่งร้อยหกสิบช่องเหมือนเดิมนะครับวิธีรีเซ็ตเครื่องมันก็ไม่ยากนะครับอีกนิดหนึ่งนะครับอันนี้นะครับอ่าไม่ควรรีเซ็ตบ่อยๆนะครับอ่านะครับ อ่ามันจะมีผลกับ ซี พี ยู นะครับนะครับถ้าเราทำอะไรผิดพลาดเราแก้ที่หน้าจอได้เลยนะกดโดยกด อ่าแป้นปุ่มกดเคลียร์ไปทีละอ่าขั้นตอนขั้นตอนนะครับอ่านะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ